ในซอยเล็กๆ แถวสี่แยกเกษตร ในเวลาเย็น พี่มิ้น นักศึกษาสาวปริญญาโทกำลังเดินถือแฟ้มเอกสารการเรียน กับคอนโดที่พักของเธอ แล้วเธอก็เจอเขากับสายฟ้า นักศึกษาหนุ่มรุ่นน้องวัย 22 หน้าตาดีเรียนคณะนิเทศ สายฟ้ารีบส่งยิ้มไปให้พี่มิ้น แล้วก็เดินเข้าไปทักทายเธอ พี่มิ้นครับ วันนี้กลับเย็นจังเลยนะครับ วันนี้พี่เลิกเรียนช้า อาจารย์ให้ส่งงานหลายอย่างเลย เธอพูดพร้อมกับส่งยิ้มให้กับสายฟ้า มางั้นเดี๋ยวผมอะช่วยพี่ถือของนะครับ ขอบใจเธอมากเลยนะ สายฟ้า เธอเนี่ยน่ารักกับพี่เสมอเลยนะ สายฟ้าได้ยินพี่มิ้นชม ก็ถึงกับเขินจนหน้าแดง แล้วก็ช่วยพี่มิ้นถือแฟ้มเอกสาร พี่มิ้นกับสายฟ้ารู้จักกันได้ 5-6 เดือนแล้ว เพราะทั้งคู่อยู่คอนโดเดียวกัน แถมห้องยังอยู่ข้างๆกันด้วย มีอยู่วันหนึ่ง พี่มิ้นไขกุญแจเข้าห้อง แล้วเธอก็ลืมกุญแจคาประตูห้องเอาไว้ สายฟ้ามาเห็นเข้า ก็เลยเคาะประตูบอกพี่มิ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สายฟ้ากับพี่มิ้นก็ได้รู้จักกัน และพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาจนสนิทกันมากขึ้น ถ้าใครไม่รู้เวลาเห็นสองคนเดินคู่กันน่ะ มักจะคิดว่าเป็นแฟนกัน เพราะทั้งคู่ชอบเดินเล่นหยอกล้อกันเป็นประจำ แล้วพอทั้งคู่เดินผ่านร้านขายอาหารตามสั่งที่อยู่ในซอย กลิ่นหมูทอดกระเทียมก็โชยมาแต่จมูก ทำให้ทั้งคู่หิวจนท้องร้องขึ้นมา สายฟ้า พี่ว่าเราอะแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่านะ ดีเหมือนกันครับพี่มิ้น ผมก็หิวอยู่พอดีเลยอะ แล้วทั้งคู่ก็เดินเข้าไปในร้านอาหารตามสั่ง แม่ค้าร้านอาหารตามสั่ง ชื่อจอย เธอเป็นคนหน้าตาดี อายุ 21 เห็นสายฟ้าเข้ามาทานข้าวที่ร้านของเธอ เธอก็ดีใจ เพราะเธอแอบชอบสายฟ้าอยู่ เธอรีบเดินมารับออเดอร์จากสายฟ้า ด้วยสายตาที่เป็นประกาย รับอะไรดีคะ ผมเอาหมูทอดกระเทียมก็แล้วกันครับ แล้วสายฟ้าก็หันไปถามพี่มิ้น แล้วพี่มิ้นล่ะ เอาอะไรครับ พี่ก็เอาหมูทอดกระเทียมเหมือนเธอละจ้ะ พอจอยแม่ค้าร้านอาหารตามสั่ง รับออเดอร์ไปแล้ว เธอก็รีบไปทำหมูทอดกระเทียม อย่างสุดฝีมือ ไม่นานเธอก็ยกหมูทอดกระเทียมออกมา แล้วก็ยื่นใบหน้าเข้ามา พูดเบาๆใกล้ๆสายฟ้า กินให้อร่อยนะจ๊ะ จานเนี้ย จอยทำให้เป็นพิเศษเลย ก่อนที่เธอจะเดินจากไป แล้วพี่มิ้นก็มองดูหมูทอดกระเทียมที่ชิ้นใหญ่มากเป็นพิเศษในจานของสายฟ้า สายฟ้าดูสิ หมูทอดกระเทียมที่จานของเธอ ชิ้นใหญ่เป็นพิเศษเลยนะ แหม เสน่ห์แรงจัง ขนาดแม่ค้าขายข้าวอ่ะ ยังแอบชอบเธอเลย พี่มิ้นพูดแล้วก็ทำแก้มป่องแบบไม่พอใจ ที่จอยแม่ค้าหน้าหวานมาชอบสายฟ้า สายฟ้าก็ตักหมูทอดกระเทียมชิ้นใหญ่ในจานของเขาแบ่งให้พี่มิ้น พี่มิ้นพูดแบบเนี้ยหึงผมหรือเปล่าครับเนี่ย พี่มิ้นก็ทำเสียงสูงกลบเกลื่อน เปล่านะ พี่ไม่ได้คิดอะไรกับเธอสักหน่อย จะไปหึงเธอได้ยังไง เธออย่ามาคิดตัวเอาเองแบบนี้สิ พี่มิ้นพูดแล้วก็เขินจนหน้าแดง แล้วทั้งคู่ก็นั่งทานข้าวกันจนอิ่ม แล้วก็เดินกลับคอนโดด้วยกัน พอถึงคอนโดแล้วอยู่ในลิฟต์ สายฟ้าก็มองใบหน้าหวานของพี่มิ้นด้วยสายตาที่เป็นประกาย นี่สายฟ้าทำไมมามองหน้าพี่แบบนี้ล่ะ พี่เขินนะ พี่มิ้น พี่มิ้นรู้ไหมครับว่าพี่มิ้นน่ะสวยเหมือนผู้หญิงในฝันในสเปคของผมเลยอะ บ้าน่ะสายฟ้า พูดอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ พี่มิ้นพูดพร้อมเอามือมาตีแขนของสายฟ้าเบาๆ ผมว่าผมอะชอบพี่มิ้นเข้าให้แล้วล่ะครับ แล้วพี่มิ้นล่ะครับ ชอบผมบ้างหรือเปล่า พี่มิ้นก็ก้มหน้านิ่งด้วยความอาย ยังไม่ทันที่เธอจะได้ตอบ ประตูลิฟต์ก็เปิดออก สายฟ้าก็เดินถือแฟ้มเอกสารไปส่งพี่มิ้นถึงหน้าห้องของเธอ แล้วก็เดินกลับมาที่ห้องของตัวเอง ทั้งๆที่ยังไม่ได้คำตอบจากพี่มิ้น แล้วพอเวลาประมาณ3 ทุ่ม พี่มิ้นก็เดินมาเคาะประตูที่ห้องของสายฟ้า สายฟ้ารีบเดินไปเปิดประตู ดูว่าใครมาเคาะประตูห้องเขา อ้าว พี่มิ้นเองเหรอครับ ผมก็นึกว่าใครซะอีก สายฟ้า เธอช่วยมาดูไฟที่ห้องให้พี่หน่อยสิ ไฟในห้องของพี่อ่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันดับดับติดติดนะ ได้สิครับพี่ แล้วสายฟ้าก็เดินไปดูไฟที่ห้องของพี่มิ้น ไฟดวงไหนครับพี่ที่มันติดติดดับดับอะ ไฟที่อยู่หัวเตียงพี่อะ จากนั้นสายฟ้าก็หยิบเก้าอี้ตัวเล็กๆมา แล้วก็ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ เอามือขยับหลอดไฟนิดหน่อย จนไฟมันติดขึ้น ใช้งานได้ปกติ หลอดไฟมันหลวมนิดหน่อยนะครับพี่ ตอนนี้ผมขยับมันเข้าไปจนแน่นแล้ว ใช้งานได้ปกติแล้วล่ะครับ ขอบใจเธอมากเลยนะสายฟ้า ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ เรื่องแค่นี้เอง และขณะที่สายฟ้ากำลังก้าวขาลงจากเก้าอี้ตัวเล็ก เขาก็เกิดบังเอิญเสียหลัก จนเซไปโดนพี่มิ้น จนทั้งคู่ตัวล้มลงไปอยู่บนเตียงนอน ขอโทษนะครับ พี่มิ้น ผมไม่ได้ตั้งใจอะเซมาโดนพี่แบบนี้พี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พี่ไม่ได้เจ็บตรงไหนหรอก จากนั้นพี่มิ้นก็มองหน้าสายฟ้าด้วยสายตาที่เป็นประกาย เมื่อกี้ตอนอยู่ในลิฟต์อะเธอถามพี่ว่าพี่อะชอบเธอหรือเปล่าใช่ไหมะ พี่อะจะตอบเธอเดี๋ยวนี้แหละ แล้วพี่มิ้นก็ค่อยๆยื่นใบหน้ามาใกล้ๆกับสายฟ้า แล้วก็กระซิบเบาๆ พี่อะก็ชอบสายฟ้าอยู่เหมือนกันนะ งั้นคืนนี้ผมไม่กลับห้องได้ไหมครับ พี่มิ้นก็เงียบไม่ได้พูดอะไร แล้วไฟในห้องก็ดับลง ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ